ก็ขอทำความเคารพคณะสงฆ์ไม่ได้เทศไม่ต้อง อาราธนาไม่ต้องอะไรมากมาย ปรารภเรื่องงานเรื่องเหตุการณ์ไปวันนี้ผมไปนั่งดูพระพุทธเจ้าประวัติอะ คิดดูไม่ใช่ไปดูนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเป็นผู้สยมภูรู้ยิ่งเห็นจริงเห็นล่วงหน้าไปกว้างไกล ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพระเจ้าจะตรัสรู้ในโลกในองค์ไหนองค์ไหนกี่กับกี่การพระเจ้าท่านเล่าได้หมด มันมีเรื่องหนึ่ง ที่ท่านรู้ล่วงหน้าแต่ไม่ปรารภไว้ก่อน เรื่องอะไรรู้ไหม รู้แต่ไม่พูดใช่ไหมเขาไม่มีสิทธิ์จะพูด เป็นผู้ฟังไม่ใช่ผู้แสดงเขาว่า เรื่องพระวินัย เห็นไหม ผมไปดูในพระวินัยไม่มีวินัยหมวดไหน บทไหนบัญญัติไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุ ถ้าบัญญัติไว้ก่อนหลวงพ่อสุทินคงไม่ได้ลูกหรอกนะ ผมไม่ได้บัญญัติ รู้ว่าทำไอ้นี้มันไม่ดีจังเลยแต่ทำไมปล่อยไปก่อน พระสุทินไปย่องย่องเสียก่อน ไม่ต้องเล่าประวัตินะเอาย่อๆแค่นี้เองถึงได้มาบัญญัติเรื่องเป็นข้อเป็นข้อมาจนสังฆาทิเศษจน อานิสกีปาจิตตีนี่อะไรก็ว่าไปนี่ยศอะไร เห็นไหม มันเกิดขึ้นแล้วบัญญัติ แต่ที่ถ้าบัญญัติไปก่อนก็คงจะไม่มีผล พระพุทธองค์ก็ทรงไว้อย่างนี้นะ เพราะอะไรผมไม่เห็นวันนี้ ผมบัญญัติไว้ก่อนหรือเปล่า ยังไง เรื่องระเบียบผมก็คิดว่าผมพูดมันชัดเจนแล้วนะทำไมไม่เข้าใจ ไม่ได้ตำหนิสิ่งที่ล่วงแล้วมันเอาคืนไม่ได้ ถูกหรือผิดแต่ไม่ใช่ดีและไม่ดี แต่มันเป็นเหตุ ให้คิดเลยมาพูดให้คิดซะหน่อย อาจารย์พระวันให้พูดเรื่องอะไรนะ พระวัน ฮะ เอา นี่บอกผมพูดเรื่องนี้หน่อยนะ เรื่องอะไรแล้วผมขึ้นมาแล้วผมก็ลืมอ่ะ สมองขี้เลื่อยลืมแล้ว ไอ้ที่ผมดุด่าวันนี้นะ ผมตั้งใจด่าจริงๆเลยนะ ทั้งที่ชี้แจงแล้วบอกแล้ว ที่วัดเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ปกติหรือในงาน ครูบาอาจารย์กำชับแล้วก็สมัยตั้งแต่สมัยสมเด็จรุ่นหลวงปู่ลุนบุความผู้พิสาร ผมนี่จำได้แม่นแล้ว งานใดก็ตาม ถ้าเป็นงานส่วนบุคคล กับงานสงฆ์ท่านว่าให้เอางานสงฆ์ไว้ก่อน ไอ้เรื่องบุคคลให้เป็นสำคัญรอง วันนั้นผมก็พูดแล้ว วันนี้ทำไมพากันคิดเสียอย่างหนึ่ง เป็นสำคัญในบุคคลไม่สำคัญคณะสงฆ์และงานของสงฆ์ แสดงว่า ไว้ใจไม่ได้ ในการบริหารจัดการเพราะ ถ้าถึงจะแต่งตั้งไม่แต่งตั้งทำหน้าที่ก็ให้ไว้ใจได้ที่บอกไป ที่ผมว่าเขาว่าเคารพกัน จะเห็นตรงนี้ ไม่ใช่เฉพาะยกมือไหว้กราบไหว้นั่นก็เคารพอยู่แต่ไม่ได้ถือเป็นมาตรฐาน คำว่าเคารพที่แท้จริงให้ความสำคัญซึ่งกันและกันนั่นแหละคือการเคารพ สำคัญอย่างสำคัญในบุคคลสำคัญในกิจการงานการในทุกๆเรื่องนั่นแหละ คำว่าสำคัญคือตั้งใจทำ ตามกติกา เราไปอยู่วัดอื่น ถึงแม้เราจะเป็นอย่างนี้ แต่ไปวัดอื่น วัดอื่นเขาเป็นไม่เหมือนเรา เราไม่ทำแบบเขาเราจะเอาแต่นิสัยเก่าเราไม่เปิดใจกว้างนั่นแหละคือไม่เคารพ ต่อเขาในสำนักนั้น นี่เป็นอย่าง ผมไม่เห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะ ในวัดนี้แม้แต่บวชที่นี่ ครั้งหนึ่งไม่เป็นไรเตือน ถ้าเตือนแล้วยังไม่ได้ยิน ผมมีคติอยู่อย่างหนึ่งนะปฏิรูป ปฏิโลมปฏิรูปปฏิวัติ ถ้าเป็นครั้งที่สามอีก ที่ผมไล่พระออกหนีข้างสามคนเนี่ย เล่าให้ฟังก็ได้ ผมไปรับ สำนักอะไรนะใบตาตั้งเกียรติบัตรสำนักปฏิบัติธรรมเด่นผมจัดโต๊ะไว้แล้วในศาลา ผมกลับมาสว่าง มาถึงบ้านจะแห่มาตรงนี้ พอผมมาเอ๊ะสะกิดใจอยู่เอ๊ะโอ้ไม่เรียบร้อยทั้งผู้ว่าทั้งนักพุทธอะไรก็มาใช่ไหม ผู้หลักผู้ใหญ่ผมก็แวะมาดูโอ้โหไปลื้อของผมเลย ถามใครสั่งลื้อของนี้ ไม่เป็นไร มันจบไปแล้วผมก็รีบทำแก้ปัญหาทั้งที่มาเหนื่อยๆผมก็รีบพาจัดใครเอง ถามแล้วก็หนีเรื่อยกันนี้ไม่ช่วย ไม่นานหรอก ไอ้เรื่องต้นไม้ผมกำชับแล้วกำชับอีก ไม่ว่าจะอยู่พรรษาหรือมาปรากฏ ตัวอย่างเนี่ยหลวงตายังมาจากทุกครั้ง ตัดต้นไม้ ผมปลูกมาแต่ก่อนมันลำบากนะ ประชุมกันแบบนี้เลิกกัน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม จาก3 ทุ่มไปถึง6 ทุ่มเนี่ยผมต้องไปรดต้นไม้โยกน้ำมาดานเดียวพอมันจะได้ขนาดนี้ไม่ต้นเล็กต้นไม้ผมปลูกมาทุกต้น รดมันอยู่นะ ตั้ง5 ปีมาปรากฏ ปริวาสเนี่ยไปตัดต้นไม้เหรอ หลวงตาตัดทำไม มันเกะกะกฎเราก็เลยถามกฎนี่ปักเมื่อไหร่ เมื่อวานนี้ ต้นไม้ก็ปลูกมา5 ปีแล้วนะบอก ไม่ต้องคุยกันแล้ว หลวงตาถอนต้นไม้ออกจากที่ไรผมก็มีสิทธิ์จะถอนหลวงตากลับวัดแล้ว คิดว่าผมว่าพูดเล่นหรือมั้ง สั่งเด็กเข้าไปเรื่อย แต่หลายคนคิดว่าผมเล่น คิดก็คิดไปแต่ท่านต้องไปถ้าไม่ฟังแล้วคำบอกแล้วไม่ทำ ก็จับใส่รถไปปล่อยป่า เดินขับเองนะมันจะยกรถผมทำมาแล้วไปปล่อยเขาภูพานก็ทำมาแล้วสลบตรงนั้นก็ฟาดมาแล้ว เรื่องส่วนตัวผมทิ้งหมดแล้ว งานต้องเป็นงาน งานใดก็ตามถ้าวางระบบแบบแผนไว้ให้อย่างดีแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นทำกลางบรรปลายถ้าทำแบบปกติ งานจะไม่สะดุด ถ้ามีผู้หนึ่งผู้ใดมาเปลี่ยนแปลงงานในกลางคันนั่นแหละทำให้สับสนวันนี้ก็สับสนแล้ว เพราะอะไรรู้เวลา เข้ามาเวลาประชุมบอกว่าจากตี 4ไปถึง สว่างใช่ไหม จากสว่างไปถึง9 โมงประกาศแล้ว ถ้ามาหลัง9 โมง ก็ให้รอเที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงไปถึง3 โมงมาหลัง3 โมงมาให้ถึงรอ5 โมง อันนี้อะไรมาประกาศหาออกมาบอกผมก็บอกแล้วผมไม่พอใจด้วย แล้วไปอยู่ที่อื่นนี่ก่อนจะทำจิตอาบน้ำที่เยี่ยวอยู่บอกวัดบอกวัดมานี่เร่งรีบมันไม่ทำให้จิตใจมันไม่ค่อยดีถ้าไม่ได้เจโตปริยญาณจะไปทำงาน วาระจิตของคนหลายคนมันเป็นอย่างไร ต้องคิดแบบนี้ มีปารภเขาเรียกบัญญัติวินัยเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นแต่ไม่มีใครรับผิดชอบหรอกไม่รู้คำสั่งของใครผมก็ยังไม่รู้เลย คนนั้นไม่ได้มารายงาน ถ้าโกหกทำผิดแล้วไม่ยอมรับถ้าผมรู้ทีหลังนี่เด็ด ผักหวานผมยอดเดียวผมก็รู้ดีว่า ตัดต้นไม้ต้นเดียวผมก็รู้แล้วทำนั่นไอ้คนองค์ที่ว่ายังไม่พอนะ ปีหนึ่งให้ครั้งเดียวพากันกวาดใบไม้แค่หลังคาน่ะ ไปสั่งกวาดใบไม้ไปคิดนะ ไม่รู้คิดว่าผมไม่รู้หรอกคิดว่าถ้าตัดต้นไม้ที่ทิ้งแล้วคงจะไม่ได้กวาดอีก ในเมื่อคิดเช่นนั้น ผมก็รู้ ไม่ต้อง24 ชั่วโมงหรอกเก็บกดนี่จันหนูมารับไปอยู่เลยครับผมนี่ บวชที่นี่นะ แค่ตัดต้นไม้นะ แล้วก็มันหลายเรื่อง ทำไม ต้องเป็นเช่นนั้นโหดไปหรือเปล่า ถ้าผมไปงานผมอยู่ผมงานอะไรผมวางไปกลับมาแล้วทำให้งานผิดหวัง ทำให้งานมันเสีย ก็แสดงว่าอยู่ด้วยกันก็ไว้ใจกันไม่ได้สิแล้วความสบายใจสัพพะในบุคคลมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง แต่มันชำระเสียได้ดีกว่า ไม่ต้องเห็นหน้ากันทั้งชาติก็ได้ มันต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ในงานทุกเรื่องงานมันจะเดินไปได้ด้วยดี เราหลอกแล้วแหละไฟเขอยู่เรื่อยใครมาพูดอะไรนี่มีเสนอแนะเหมือนกัน เรื่องเทศในเมืองอ่ะอาจารย์ทำไมไม่นิมนต์พระองค์นั้นองค์นี้มาเทศ อาจารย์เช่นอาจารย์นู้นอาจารย์ไม่นิมนต์ละนอกจากเพื่อนกันรู้จักกันมาเยี่ยมแบบอาจารย์สมควร ถ้าอยากปิดฟังองค์นั้นก็จะมาไปได้เลยไปฟังที่วัดท่านเลย ด่ามันทันที จบเลย แล้วมาแนะนำมาเสนอว่าเอาอย่างนี้มันไม่ดีมันยุ่งยากเอา ตักกินในบาตรดิเอาหม้อมาตั้งง่ายดีเอาที่ไหนเขาทำมีเยอะแยะไม่ใช่เหรอก็รีบไปเลย พระเหมือนกันนะต้องยุดมาอยู่กับผมอยู่ ไม่ได้ที่สำนึกทางการนะ เพราะว่าให้ผมอ่ะ สร้างทำไมกุฏิสร้างทำไมโน่นนี่พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้าง เลยชี้หน้าเลย แล้วท่านเป็นพระเจ้าหรือยังฮะ ดูวินัยหรือเปล่า ไอ้โบกหลังคาสามชั้นปาจิตตีหรืออะไรน่ะ ฮะห้ามโบกสามไม่ใช่สร้างกุฏิเหรอแล้วผ้าจีวรเอาไปไหนจีวรขาดเนี่ยไปถูบ้าน แล้วก็ถูบ้านขาดก็ไปนวดใส่โคนแล้วก็มาทำหลังคาโบก จนโบกจนหลังคาทับแล้วใครทำอ่ะพระอรหันต์ทั้งนั้น ไอ้สักการบางทีมา ว่าผมขุดดินอยู่ เมื่อพระขุดดินได้เหรออย่ามาพูดใกล้มาใกล้ ขุดที่ไหนอ่ะผมจับคนโทนแล้วโคงขุดเองเดี๋ยวมันโคงสับหน้าฉันเลยไปเลย มันหลายเรื่องเหมือนกันเลย แต่ผมเอาจริงนะ บอกตรงๆอ่ะ ประกาศได้เลยว่า มันต้องอะไรมันต้องคิดเสียก่อน คือคนมันมองตัวเองไม่เห็นสำคัญตัวเอง คือผมไม่สำคัญตัวเองหรอกแต่ผมก็สำคัญ ผมจะเอางานเป็นใหญ่ผมจะเหน็ดจะเหนื่อยไม่ได้นอน3 วัน 2 คืนผมไม่เกี่ยว เฉพาะตัวนะขอให้งานนั้นไปด้วยดีที่พูดมันป้องกันนะผมพลาดมา หลายครั้งแล้วไว้ใจคนมากแม้แต่เรื่องน้ำ คนมากฐินเป็นตั้ง 4-5 พัน ผมก็เฉย รู้ตาก็ไปปิดน้ำถังเหลือถังเดียวไม่น่าทำไมสูบน้ำหมดวะเสร็จงานไปดูน้ำไม่ได้เปิดแล้วใครปิดผมปิดรู้สึกโกรธงานโอ้โห เอาผมผ่านไปแล้ว หรือว่าอะไรฉะนั้นเจ้าอาวาสในสิ่งที่สำคัญถึงจะมอบงานให้ใครๆถึงจะไว้ใจไม่ไว้ใจก็ต้องตรวจเช็คในทุกเรื่อง มันถึงจะเรียบร้อยรู้เรื่องไม่ได้ดี จะหาว่าจะว่าแทรก ก็หาไป เงินผ่านมือทุกครั้งถึงจะไว้ใจก็ต้องเช็ค มันเป็นระเบียบปฏิบัติที่ไม่พลาดในชีวิตนะเอาไปนี่เลยนะหมดเวลาแล้วคน เทศตัวผมไม่ได้เทศนะ ผมมาสะกิด อันนี้มันผ่านมาแล้วอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมัน แต่ประสบการณ์ผ่านมาในชีวิตนะบทเรียนอันแท้จริงเป็นหลักประกันเลยไม่ต้องมีใครเขียนหรอกในหนังสือหรอกว่าไอ้นั่นเป็นอันนี้ เอาเอวงจบแค่นี้ มีการโฆษกประกาศนิมนต์โอ้ไปเสร็จแล้ว มันต้องมีพิธีกรเด้ขนาดนี้เริ่มเวลาแล้ว
<laughs>